ข้าพเจ้า จะขอยอมตาย เพื่อชาติ ศาสนา และพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้อสอง ข้าพเจ้า จะยึดมั่น ในระเบียบวินัย เกียรติศักดิ์ ของทหารจู่โจม ตลอดไป ข้อสาม ข้าพเจ้า จะเสียสละ ผลประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ แก่มหาชนชาวไทย
นี่คือปืนของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ดูแลรักษา อยู่เสมอ ต่อหน้าข้าศึก ข้าพเจ้า ใช้มันอย่างชำนาญ และแม่นยำ อาวุธและตัวข้าพเจ้า จะแยกจากกันไม่ได้
นี่คือดาบของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามันฝึกปรือ ให้ใช้มันได้อย่างคล่องแคล่ว ดาบเล่มนี้ จะสังหารข้าศึก ได้อย่างเงียบกริบ รวดเร็วและฉับพลัน ตามแผนยุทธวิธี ของทหารจู่โจม
นี่คือเชือกของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใช้มันทุกคราว ที่ตกอยู่ในภาวะคับขัน เชือกเส้นนี้ ช่วยให้ทันต่อเหตุการณ์ ทันต่อเวลา จนสำเร็จทุกภารกิจ ที่ได้รับมอบ เกี่ยวแห่งเชือกเส้นนี้ เหมือนหนึ่งความสัมพันธ์ ระหว่างตัวข้าพเจ้า กับเพื่อนตายของข้าพเจ้า ซึ่งไม่มีวัน ที่เราจะแยกจากกัน เราตายแทนกันได้ เมื่อถึงเวลาจำเป็น
นี่คือรองเท้าของข้าพเจ้า มันเป็นเพื่อนยากที่พาข้าพเจ้า เข้าไปสังหารข้าศึก ไม่ว่าจะบุกป่า ป่าน้ำ ตามห้วย ลุยโคลน ข้าพเจ้าฟันฝ่าไปได้ ทุกหนทุกแห่งที่มีศัตรู ความมันของรองเท้านี้ แสงอันโชติช่วง แสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง จู่โจม ไม่ว่าจะอยู่หนใด ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี และเป็นผู้นำที่ดีเสมอ
นี่คือหัวเสือคาบดาบ สัญลักษณ์แห่งความเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ และความมีอำนาจ ช่อชัยพฤกษ์ ที่รองรับเครื่องหมายนี้ เป็นสัญลักษณ์ถึง ความเจริญก้าวหน้า ข้าพเจ้า ได้เครื่องหมายนี้มา ด้วยความยากลำบาก บัดนี้ ข้าพเจ้าเชื่อมั่น และขอสัญญาว่า จะรักษา ศักดิ์ศรี ของจู่โจม ไว้ด้วยชีวิต